ครับสวัสดีครับมื้อนี้มาอยู่กับผมที่ช่อง
สวัสดีค่ะ
ตั้ม ดั้มซิ่งนะครับเด้อ มื้อนี้ก็ เป็นเวลา9 นาฬิกาแล้วพี่น้องเป็นข้าวเช้าครับ
หาแนวกินค่ะ
9 นาฬิกาแล้วครับข้าวเช้าของเฮาครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ
อาหารเดิมๆพี่น้อง ปลาแห้ง
อยู่กันง่ายๆกินง่ายๆครับพี่น้อง
ปลาแห้ง กับข้าวมื้อนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวจะเอา
นี่กับข้าวมื้อนี้พี่น้อง บ่มีหยังหลายดอกปลากระป๋องนี่ล่ะอันดับแรก
อาหารมื้อนี้
อาหารหลักคือปลากระป๋องพี่น้อง
อันนี้ราดพริกบ่
ธรรมดา
เอามันคือมีเม็ดพริกนะ
รสชาติบ่ค่อยแซ่บหรอก
เอาใส่น้ำปลาเนี่ยพี่น้อง ก็บ่ฮู้มันเค็มมันจางอะใส่ไปก่อน
รับแล้ว
เค็มไม่ต้องหวานนำบ่
เค็มไม่ต้องเผ็ดไม่ต้องหวานไว้ก่อน
ปลาเด็กบองค่ะขาดบ่ได้ แล้วก็ อันนี้ก็ ผักชะอม ก็ บ่ได้ไปซื้อหรอกพี่น้องลักเก็บเอาอยู่ข้างบ้านนี่แหละ เจ้าของเขาบ่อยู่ แล้วก็ อันนี้ก็ ผักกระถินค่ะ อันนี้ก็ผักกระถินนี่ลักเก็บเอาอยู่นี่ข้างบ้านทางนี้ชะอมลักทางนั้นค่ะกระถินลักทางนี้ กับบักเขือ มาพี่น้อง แล้วก็มีหยังอีกโอ้ มื้อนี้หุงข้าวเองค่ะนี่หุงข้าวเอง อันนี้ก็ไก่มื้อวานพี่น้อง ไก่มื้อวานเนาะค่ะ ย่าเอามาให้กับส้มตำกินบ่หมด ก็อุ่นพี่น้อง อุ่นใส่หม้อหุงข้าวเลยเนาะค่ะเนาะ อุ่นใส่หม้อหุงข้าวเลย ค่ะมา กินนำกันพี่น้องค่ะ
วันนี้อาหารหลายอย่างเลยพี่น้องนี่
อาหารหลายอย่าง
นี่ครับอาหารมื้อเช้ายามเช้านี่ครับ
เช้านี้ค่ะ
มีกันส่ำนี้ล่ะพี่น้อง นี่แล้วก็นี่ บักม่วงครับบักม่วง
มะม่วงกะ
มื้อนี้หลานเอานั่นมาให้เอาให้พี่น้องเบิ่งนี่ มันปิ้งมันครับนี่ ปิ้งมันพี่น้อง ครับมื้อเช้าหลานเอามันปิ้งมันกับบักไฟมาให้กับบักม่วงครับพี่น้องนี่ อาหาร
แล้วก็บักม่วง ม่วง ม่วงใหญ่
เพิ่น เมื่อวานเพิ่นเบิ่งคลิป อันผมกินบักม่วงมาพี่น้องยามเช้ามาเพิ่นจัดบักม่วงมาเลยนี่หลายคัก
ยายกับหลานกับลุง
ยายกับหลานกับลุงมื้อเช้านี่เอาบักม่วงมาให้สามคนพุ่น
สามคนค่ะสามคน
กะละมังน้อยหนึ่งเลยพี่น้องนี่
เพิ่นเบิ่งคลิปเด้อค่ะผู้อยู่บ้านก็เบิ่งคลิปคือกันเด้
เดี๋ยวสิกินเบิดมื้อนี้ล่ะครับพี่น้อง สิกินเบิดช่วงเช้านี่ล่ะ
มื้อนี้ก็ หุงข้าวค่ะ
มื้อนี้หุงข้าวกินเองครับ
หุงข้าวกินเองเมื่อวานน้องชายเอาไอ้หม้อหุงข้าวเนาะค่ะเนาะกับ ข้าวสารมาให้ ก็หุงข้าวกินเองค่ะ มาพี่น้องกินข้าวนำกัน
เดี๋ยวไป
แล้ว
ฮะเดี๋ยวเราจะไปกินน้ำแล้ว ครับตอนนี้ก็จะไปกินข้าวแล้วพี่น้อง
มากินข้าวกันค่ะพี่น้อง
ข้าวเช้าข้าวเช้า กินมันทั้งรถนี่นะพี่น้องทั้งรางหมดหลายไหม
ข้าวเช้า หมดขั้นหลายค่ะ
ข้างล่างหมดหลายพดเอาน้ำปลามาให้เลย ข้างล่างหมดหลายพด กินข้าวเจ้าเนี่ยต้องใส่น้ำปลาเลยพี่น้อง ใส่ใจขาดไปเลย ฮะ โอ้ข้าวเฮียซะเลยบัดนี้พี่น้องตักแห้งโพด
มาค่ะกินข้าวนำกัน
นี่ครับ <coughs> การกินการอยู่ไทยพี่น้องเบิ่งเนาะ
ก็ออกไปบ่ได้ค่ะจักสิถ่ายอิหยังให้เบิ่ง
มันออกไปข้างนอกบ่ได้ครับพี่น้องก็บอกอยู่ว่าถ่ายหยังก็ถ่ายเบิ่งโลดว่าจะได้ถ่าย พี่น้องบ่ถาเบิ่งเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ ยังติดตามของผม ติดตามรับชมอยู่ตลอดเวลาครับพี่น้อง พี่น้องบางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นเฮ็ดงานยามคืนเนาะเพิ่นกำลังมีโอกาสได้เบิ่งก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ เพราะว่า ออกไปไสบ่ได้มั้งพี่น้องก็จักสิถ่ายอิหยังให้เบิ่ง ครับเดี๋ยว ถ่ายนี่เสร็จแล้วแล้วก็สิเปิดไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งอีก จบคลิปนี้ก่อน
แมงวันก็หลายเด้อพี่น้อง
ฮะแซ่บพี่น้อง
บ่แซ่บเท่าปลาแดกหรอก
น่าสิเปิดปลั๊กบองอันนั้นเนาะ
มันได้หลาดพริก เปิดดูบ่
อืม เป็นอาหารพื้นบ้านพี่น้อง
มี
กินไป กินไปซ้ำเดี๋ยวออกจากการกักตัวยังไปหากินใหม่อยู่บ้านพี่น้อง ยังไงก็กินกินไปก่อน
คนอยู่บ้านก็เอาข้าวมาส่งอยู่จ้ะแต่ว่าเพิ่นเอามาสวย เพราะว่าแม่เลาก็ค้าขายค่ะ สั่วสิเสร็จธุระ
ยามบ่ายจะเอาต้มงัวมากิน
ข้าวเจ้าร้อนๆกับ บองปลาแดกเนาะพี่น้อง เข้าท่า เกลือไปเนี่ย
ปลาแห้งแต่ FC มันให้มาเลยพี่น้องยังกินบ่ทันเบิดเลย
มันดีเลยค่ะ ปลาอยู่เขื่อนลำปาวไหมพี่น้อง
ปลามันจะ
มัน
เกินลำปาวพี่น้อง
พี่น้องอยากกินน้ำบ่ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ
แซ่บไหมพี่น้อง ครับพี่น้อง ก็เป็นการ ช่วงเช้าๆนะครับ เป็นกับข้าวเช้าครับ ก็เดี๋ยวจบจากคลิปนี้แล้วเดี๋ยวก็จะไปเปิดไลฟ์สดให้พี่น้องได้เว้าคุยกับพี่น้องเนาะก็ฝากพี่น้อง
เมื่อกี้ก็ซักผ้าค่ะซักผ้าเสร็จก็เลยมากินข้าว
ที่ ว่างหันนี่ก็ซักผ้าห่มพี่น้องนี่ซักผ้าห่ม ซักผ้าซักผ้าห่มอีกรอบครับของมื้อนั้นแห้งแล้ว ครับ ก็ฝากพี่น้องนะครับเด้อสุผู้สุคนครับที่เข้ามาติดตามตั้ม ดั้มซิ่งครับ เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้ผมก็จะมาเปิดไลฟ์สดฝากพี่น้องมาเป็นแรงกำลังใจครับได้เข้ามาพูดคุยกันนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ